พี่ลบนี่
บ้านมันอยู่ตรงไหนอะ
D3 น2ลานโลก
ขับรถมา
เออ เฮ้ยมันขับไปไหนวะ
สวัสดีครับ
ไอ้คันนี้อีกแล้ว
ตาบ้านแตก
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านแตก
ขับรถอยู่ด้านขวาบ้านอ่ะนั่นแหละ
ยิงดิ
เอารถออกมาพี่เอารถออกมา
นี่ขนาดขับผ่านเนี่ยถ้าขับเฉียดนี่
คือยิงอะไรกันอ่ะ
นี่ขนาดขับผ่านแล้วเนี่ย
ต่อไปไม่มีหลักฐานแล้วเนี่ย
AT4 VC แม่งมาหมด
นี่อะไรขับผ่าน
AK
ไอ้เหี้ยแม่งมาส่ง
ไม่ว่ากัน เตรียมพร้อมจัด
แล้วรถไม่ได้มีกอด
ไม่รอดได้ไงอ่ะ
โอ้โหไปก็ได้
เหี้ย แม่งคงร้องอะไรเหี้ยเลย
มันน่าจะบอกนิดหน่อยปล่อยผ่านก็ได้นะ
อันนี้อยู่ดีก็หนาว
ผลพวงมาจากการกินโป
มาแล้ว
เพราะมึงไงชวนกูกิน
ของกูเฉย จะเป็นเพราะผมได้ไงไม่ใช่
จริงผมเลิกแล้วด้วยพี่เลกัดชวนผมนะ
เฮ้ยผมเข้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงอันนี้นะเสียงนกเลยนะเข้ามาแล้วนะเข้าได้แล้ว
พี่โฟนช้าเลย
จำกินบ่อยจะตายสุดเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้ผมแบบ
เดี๋ยวนี้ผมกินหนักกว่าเดิม
ไม่
ขาดการเชื่อมต่อ
ผมกินมัน
ไอ้
ของเก่าใจที่กินเหลือไก่กัดไว้
ผมยิง AT4 ไม่เป็น
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไหนวะ
คือคลิกแรกเปิดกล้องคลิกต่อไปคือยิง
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปยิงอะไรอ่ะ
โฟอ่ะ
แล้วไหนบอกคลิกแรกเปิดกล้องไง
แสดงว่ากล้องมันเปิดไว้อยู่แล้วเด็ก
อย่าไปสอนตอนนี้ที่ยิงเข้าไปข้างในเฉย
อะไรเฮ้ยแล้วก็จะเตรียมพร้อมรอยิงอะปุ้งเฉยเลย
อย่าไปคลิกมันมีระบบกด R ก็ได้โถ
เรียบร้อย
ตอนนี้นะพี่
ก็ไม่เช็คลงเช็คลูกด้วยนะ
ทอง เอาโพสต์นี้มันหมดแล้ว
แล้วใครเขาไปสอนในตอนนี้
เดี๋ยวพอได้ยินเสียงปะ
นี่ได้ยินเสียงไอ้ที่โพ โอ้ผมก็ไม่มีตังค์เลยเนี่ย
เฮียพี่ก็ยิงเข้าไปข้างใน
มันขับรถแล้วขับรถแล้ว
ไอ้ดินทำเป็นตกใจดิวู้บอมบอมบอม
ไม่ใช่มัน
ไอ้เหี้ย
ไก่ยังไม่ตื่นพี่ไก่ยังไม่ตื่น
ไก่ไม่ตื่นไก่จอกเหมือนกันไก่ยองเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยลั่น
ทางออกทางเดียวกัน
ออกนะอย่าปวดมัน
ล้อมันออกไปไกลๆก่อนนะอย่าให้มันวนเข้
รถมันจะลงรถมันจะลงรถ
กิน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  เรียบร้อย
ร้อยดิ
มึงเดินออกดิกูก็ไม่ออกเหมือนกันนะไอ้สัตว์
พี่อ้วนกู
ไอ้เหี้ยแต่งดูมันแต่งตัวดิ
เอ้ยได้แล้ว
กูไปแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วมาเลยอยู่หน้าโพสมามามา
เฮ้ยออกมาเลยยังไงถ้ามันตายเราก็ยิงขับออกมาเลย
ฟอร์มเอา 84 เก็บ
ออกมาเลย
เก็บ 84
เฮ้ยมีจะมีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมานะ
ขับพุ่งขึ้นมาเลยขับพุ่งขึ้นมาเลยบนเขา
เรายืนรออยู่
รออยู่รอเลย
ไป
เจอปีศาจ
เตรียมกระหน่ำเลยนะ
ขวาขวาขับขึ้นมา
มันดีมาแล้วมันดีมาแล้ว
เลยบนยอดเลยขับขึ้นมาบนยอดขับขึ้นมาบนยอด
ยิงยิงยิงลูกกระจกเข้าไปด้วยพี่ฝั่งขวายิงจากฝั่งขวา เอ้
I S N S N B มานี่
อีกแล้ว
ชุบมัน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 
ดึงล็อกออกเลยป่ะ
ชุบมันชุบมันชุบมัน
เดี๋ยวมันดึงล็อกมันต้องเปิดประตู ให้มันเปิดประตูดึงได้พี่
มีตัวมาเป็นคน
มีมอไซค์มอไซค์
เพื่อนมันอะเพื่อนมันอยู่ไหนที่มันตามมาเมื่อกี้
มอไซค์ไปนู่นแล้ว มันต้องลงรถว่ะ
โอ้ยบัดดำบัดดำบัดดำ
ด้วยล็อกปะเนี่ย
กูเดาถูกด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีบัตรทองด้วยมีบัตรทองด้วย
หลุดแล้ว
เฮ้ยไปกดตังค์ดิไปกดตังค์ไปกดตังค์ขึ้นมาขึ้นมา
มันมีหลังไม่ใช่หรอ
มีหลังมีไป
มีลังอยู่ข้างบน
เอาล็อกใส่เอาล็อกใส่ล็อกใส่
เอาล็อกมาหน่อยล็อกมีล็อกปะ
ล็อกรถมีปะ
โอ้หลังมันก็ไม่มีอะไรมีแค่รถนี่หว่า
กูเดาถูกด้วยว่าเป็นตีนี้ถ้าตีนี้มันต้องขับรถไปทางขวา
ไม่ผมมาไปกวนตีนมาแล้วเว้ยผมบอกว่า SNB bro SNB แล้วแม่งก็งงไอ้เนี่ยพูดใส่ผมอะ มาขึ้นมาขึ้นมา
คันไหนอะ
ขึ้นมาขึ้นมาคันนี้น่ะที่ขับอยู่เนี่ย
มีอะไรอยู่ในกล่องมัน
อะไรนะ
ฟาร์มที่มาถ่ายไม่รู้
เฮ้ยมันไม่มีล็อกอ่ะ
ทำไมตอนไม่เขิน
ดีได้ถ่ายว่าดีได้ถ่ายว่ากดที่ตัวนี้พี่อาจจะไปลง จะได้มุม
เฮ้ยนี่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ว่ะ
เอ้ยมันมีเพื่อนอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอคนหนึ่ง
SNB อีกแล้ว
เฮ้ยอันไหน
ไปไหนอะพี่ย้ายจุดดิ
ไอ้เหี้ยดวงซวยจัดเลย ลากมาฆ่า
กลับบ้านก่อนพี่
แล้วหมกเลย
ไอพี่โมงมันดี
เจอแต่
โมงเลย
ได้ มันต้องรอนิ่งๆอ่ะพี่ ถ้ามัน damage ระเบิดมันตามไม่ทันนะ
ใช่ damage ระเบิดไปลูกบุ๋มพี่ไปลูกบุ๋มบ้าน
ถึงบ้านก่อน
เราไปเอาลูกปุ่งมันหายไปไหนตอนไหนแล้วไม่รู้
คนตามมันไปดิผมเอาปืนยิงมันเลย
ตามไม่น่า
มีทั้งปืนพกมีทั้ง AK เลยไม่มี
นี่มันออกจากป่ามันออกจากป่าแล้วออกจากป่าแล้ว
เกาะข้างไม่มีแต่ว่าเกาะกระจก
แต่รถแม่งยับมากเลยว่าถ้าแม่งเข้าป่าเรื่อยๆน่าล้อแตกอะ
เดี๋ยวแม่งก็จอดเดี๋ยวแม่งก็จอดมันก็จอด
มันอยู่บังเกอร์ C3 อยู่ชิดแล้วอยู่ชิดรั้ว
ไอ้เหี้ยผมอยู่ D3 นำ5
อยู่ชิดรั้วอยู่ชิดรั้ว
สั่งมอไซค์ก่อนไม่ไหว
ชิดรั้วฝั่งนี้
พี่ดีผมสั่งแล้วผมสั่ง
นี่อยู่นี่มันจะข้ามสะพาน
ขาวนำห้า
จะข้ามสะพานน่าจะข้ามสะพาน C3
ให้เราเอฟติดตกได้เลย
นี่
ไอ้ที่ท้าย
เฮ้ยมันจะข้ามสะพานมันจะข้ามสะพาน มันขับรถจัดเลย
อยู่เส้นขาวตัวยูอ่ะ
แต่ผมต้องปีชีพแล้วมั้งเนี่ยถ้ารอมันไอ้เนี่ยรอมันชนเมื่อไหร่ผมพุ่งเลย ไปไหน
พี่เลไป ในคีย์การ์ด
อ๋อมันมีคนนั่งท้ายนี่หว่า มีคนนั่งหลังมายิงนี่มายิงนี่
ไอ้น้องท้าย
มาแล้วจะถึงแล้ว
มันเข้าเมืองเหรอมันย้ายมาเมืองแล้วเหรอวะ
เสียงรถยัง
ยังเนี่ยอยู่ตรงตัวยูฝั่งซ้ายอ่ะ
ไปไหนล่ะรถมัน
ไม่แบงค์หมดได้เนี่ย
ไหนได้แต่รอมันนิ่งรอมันชนอะไรก่อนผมจะพุ่งแน่เฮ้ยมีคนลงมีคนลงอ๋อไม่ใช่นี่หว่า มันออกมันออกมันออก มันย้อนกลับไปบังเกอร์มันย้อนกลับไปบังเกอร์
จะไปไหนนะ
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เอ้ยเค
ไหนเว้ยตรงไหนปั๊มอยู่ตรงไหนวะ
ไม่บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์สะพานแถวบังเกอร์
ตามไปนู่น
มันลงมาแล้วมันจะลงไปโบสถ์มันลงไปโบสถ์แล้วไม่ใช่นี่หว่าเส้นทางนี้
ไม่
มันนำเจ็ดมันนำเจ็ดมันนำเจ็ด มันข้ามสะพานฝั่งนำเจ็ด
ไอ้ตรงไปเลย เฉลยบังเกอร์ไปอ่ะ
โอ้ยโคตรเดือดโคตรเดือด
ได้
ขึ้นมาไฟไปก่อนเลย ไฟไปก่อน
ได้
โอ้ย
อยู่ในป่ามันอยู่ในป่าตอนนี้
ตีสามใช่ไหม
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
การ์ดกู
มันมีมาใส่
กำลังขับไปปั๊มที่สาม
เออ
ปั๊ม C3
ปั๊มที่หลังห้าง
อ๋อเห็นแล้วไอ้ข้ามสะพานไปนำห้า
โดดได้
มันออกยังพี่โฟมออกจากป่ายัง
เกียร์ของ
แล้วมันปล่อยคนลงปล่อยคนลง
เห็นเครื่องบินแล้วน่ะ
แล้วมันปล่อยคนวิ่งเลยแล้วรถก็ขับ
เออเรามาเช็คป่าดิมันปล่อยคนลงแล้ว
เดี๋ยวเราตามรถนะไทย
นี่ไงรถประตูเปิดประตูเปิด ประตูเปิดฝั่งซ้ายมันไปปั๊มมันไปปั๊มมันไปปั๊มประตูซ้ายเปิดประตูซ้ายเปิด
ปั๊มอยู่ตรงไหนพี่ดี
ปั๊มที่สามปั๊มที่สามเร็ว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 
หักซ้ายไป
จอดจอด
เดี๋ยวมันจอดลงก็ได้นะ
เอ้ยประตูซ้ายมันเปิดนะประตูซ้ายเปิดค้างเลย
ไหนขับไปไหนรถอยู่ไหนอะขับนำเลย
ขับมาเลยขับ
นั่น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 เฮ้ยเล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 ยนี่ป่าป่าป่าขวาป่าขวา เฮ้ยมึงเลยมาแล้วมันกลับไปที่เดิมมันกลับไปหมู่บ้านมันกลับไปหมู่บ้าน
ทางเครื่องบินขาวขาว
แล้วนั่นขับตามเครื่องบินขาวไป
โอ้ยโดนโดนโดน
เจอฉากไล่ล่า
ระวังนะมันมีคนลง
ไอ้อย่าชนก็พอ
มันมีคนลงมามันมีคนลงนะลอง
เอาดิเอาดิเอาดิ
อุ้ยเฮียโอ้ชนพลิกเลย
ยิงมันเอ้ามีคนตาย
ใช้ตาย
ตามให้ตามให้
ตายไทยไม่ตาย ไทยไปชะลอดิ
ไม่มันชนผมมัน
แล้วตายได้ไง
ปล้นธนาคาร
มันจะไปไหนนะ
มันมีคนลงยิงเลย มันวนให้เพื่อนยิงผมมันวนให้เพื่อนยิงผมมันวนให้เพื่อนยิงผม
เดี๋ยวนี้วิ่งถ่ายเข้าไปในป่า
ออกไปตามถนนแล้วไปปั๊มเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนยิงเพื่อนมันอยู่ในป่านี่
มันจะยิงยาง
เอ้ยมันเป๋มันเป๋มันเป๋ พุ่งเลยไหมพุ่งเลยไหมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ผมจะตายว่ะพี่ ดับ
ทำหนังกันปะเนี่ย โคตรนรกโคตรเหนือเมฆเนี่ย ไอ้ขับเครื่องบินไล่
เหนือเมฆจริงๆพี่มีอยู่เข็มหนึ่งว่ะ
โคตรมีเหรอพี่
ปล่อยผมลงดิพี่
ปล่อย นี่นี่นี่มันขับไปทางนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่เออนั่นแหละตรงเลยนั่นแหละตรงนั้น
เออนี่ไงเจอละไป ฉากไล่ล่าในราคาในหนัง
มันขับไปแล้วเหรอ
มันไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ย
มันลงไปจะเมืองมันจะลงไปเมือง ไปบ่อน้ำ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 เอ้ย
ซ้าย ซ้ายซ้าย
เรา
ไม่มีปืนพกให้สั่งเลย
แล้วจะซ่อมใครอ่ะ
ที่บ่อน้ำเลย
ที่ตัดปูนถนน
ล่อไปหาเพื่อนไปเลยสัส
แต่มันไม่ได้ไปหา
ยิงยางมันดีน้องทำอะไร
ได้อะบนรถอ่ะ
เออได้รออะไรอ่ะ ยางหน้ายางหน้า
กูเกอร์
เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮียกูยิงยังไงให้มันโดน
เฮ้ยความมันเอาไม่ความไม่ความไม่ความมันเป๋เป๋
ล้อยิงล้อ รถ
เฮ้ยมันจอดมันจอดมันจอด มันชนมันชน
น้ำไหนน้ำไหนน้ำไหนแล้วตอนเนี้ย
มันจะลงไปเมืองมันจะลงไปเมือง
ยังไงพี่
ยังไงยังไงยังไงยิงมันยิงมันเลยข้างล่างสองตัวดักลูก
อยู่ตรงไหนแล้ว
เฮ้ยเอาละตายแก ไอ้เหี้ย แปดปนเหนือเว้ยไอ้สัส
เอ็นโฟยิงลบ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 
เฮ้ยเอารถ
เอารถมาเหรอพี่
ไอ้เหี้ย
อยู่น้ำไหนกันน่ะ
ถ่ายได้ไหม
มาเมืองมาเมืองผมอัดไปตลอดพี่ผมอัดไปตลอด
เลยเมืองมานิดเดียว
AG ว่ะพี่ AG ว่ะ
เออ7K ไอ้โคตรมันนะสัส
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
ไอ้เหี้ยมีประกบหน้าประกบหลังด้วยนะ
ฮัลโหล
ไม่ได้ว่ะ
สามพี่โฟนอะไรวะน่ะ
ตรงสามแยกสีเหลืองอ่ะ
เอ้ยเครื่องบิน
เอาผมก็อยู่สามแยกเหลืองอ่ะ
เหลืองเหลืองสองเส้นแล้วก็ขาวเส้นนึง